สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปทุกบูทุกคนนะครับเนาะวันนี้ก็พามากินข้าวแต่เช้าหน่อยนะครับ เลิกกามาตีหานะครับเนาะ มีซุปหน่อไม้นะครับ ลาบหมูมีไอ แหนมนะครับแหนมหมูไอย่างนะครับนะนี่ครับ นี่ก็แหนมหมูสดๆเลยครับนะสดๆนะสามตุ่มนะครับนะ แซ่บเลยนะครับนะ ผักกาดพร้อมเกี๊ยมแซ่บๆหอมๆนะครับกรอบๆพริกเม็ดกัดไปน้ำนะครับเป้าๆหน่อยนะครับออกหูนะครับนะ มานะครับกินน้ำกันแซ่บครับผม เห็นนมใหม่ก่อนเลย ใส่ของน้อยผล ใส่ลาบหมู ครับน้อง กัด แกแหนมเบิ่งจากตุ่มนะครับ ลอง บ่คักปานใดวะลาบหมูมะ บ่จังคือเจ้าของเฮ็ดนะ เดี๋ยวจัดให้เบิ่งเนาะครับแถวหน้าก่อน แหนมเนี่ย คักอ่ะ แซ่บครับสุดยอดเลย โอ้ลืมอื่นตัวแล้วมากินสองกันครับแซ่บๆครับ เพิ่มหนาวหน่อยนะลาบหมู ก็แซ่บ คือของแห้งๆครับ แซ่บๆลงมา มันหลายนะครับกินมันบ่ได้นะครับช่วงนี้กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ วิดีโอนี้อาจจะบ่ยาวนะครับ กินเพราะแบบหอมปากหอมคอเพราะ หันรอยยางคายไปน้ำ เขายังบ่ตั้งร้านนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องมึง ครับตลาดครับอย่าง อยากก็บ่อยากไปถ่ายกับตลาดครับเพราะมันแบบ ปัญหามันเยอะครับ เดี๋ยวเขาก็ว่าแบบตลาดเป็นจั่งซั้นจั่งซี้คอมเมนต์มาครับแต่มันแย่ลง แบบ เขาก็ฟ้องช่องผมนะครับ แบบกินในห้องปุ๊บธรรมดานะครับเราก็ไปหากินด้านนอกนั่นอย่างนะครับถ่ายได้เจ้าของดีกว่านะครับเนาะ เอานะครับมา โอเคนะครับหอมปากหอมคอพอนะครับเนาะ ครับกินแล้วก็เฝ้าไปนอนนะครับนี่ก็แบบออกกามาครับไงครับ เอา โอเค สุดยอดแจ๋วนะครับเนาะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้ำเด้อ นะครับ เที่ยวหากินอยู่ด้านนอกนะครับ ห้องนี้ก็ในห้องไปก่อนนะครับเนาะ ให้นะครับ นี่เขาก็เปิดเพลงยังกวนนะครับเขาต้องไปกับค่ายอยู่กลางโคกกลางป่าครับ คิดไว้แล้วนะครับเนาะ มาแล้วไปเบิ่งมากินกันเนาะ แป๊บ พักรุนแล้ว ตามเลยปลาดุกย่างเขากันเป็นยังไงผมตำเอา เสียวะเส้นเริ่มเบิดแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสู้ๆครับ แบบสีอะไรนะครับทุกมือ